ไฟตัวนี้ไม่ขึ้นนะครับพี่ก็จุดสีไข่จุดไข่ปลาแดงๆนี่ไม่ขึ้นนะครับผม ฟิว ชุดนี้ก็ไม่มีการขาดนะผม แต่จะมีตัวนี้หลวม ตัวนี้ก็หลวมอยู่ อ้าวตัวนี้หลวมสองตัว ตัวนี้แน่นอยู่ ฟิว ตัวนี้ ก็ ไม่ขาดนะพี่ เดี๋ยวว่าจะลองหาวิธี วัดกำลังอัดของเครื่องดูก่อนนะครับผมว่า จะ หาวิธีให้ได้หรือเปล่า โอเคครับผม
ใส่แกนเล็กเข้ามาเลย ตอนแรกเขาแกนเลขที่ มันจะใช่
ขึ้นหลายรหัสมากเลยนะครับ อันนี้หน้าที่สอง ไฟหน้าแรงดัน ไฟต่ำลัดวงจรช็อตลัดวงจร
สองอย่างน้อยทำตรงร่องนะ ปล่อยร่อง
องศาจุดระเบิดล่วงหน้า ติดลบนะครับผม
ออกมาแล้ว กรณีนี้มันดึงนี้ออก ก่อนก่อนนะ ครับ
อันนี้สายหัวฉีดถูกตัดต่อมาแล้วนะครับผม เป็นเหมือนหัวปลั๊กเหมือนของ Honda แล้ว นะครับมันจะเป็นปลั๊ก Honda แล้วนะครับ หัวฉีดหัวฉีด ประมาณนี้เป็นตัวนี้ โอ้ ฉีดน้อยอยู่นะครับพี่ เหมือนมันเปียกๆเหมือนมีคราบน้ำมันเครื่องด้วยนะครับผม และน้ำมันเครื่องก็แห้งด้วยครับพี่ โอเค
ไฟพุ่งเส้นเนี่ยนะ
ไฟไหม้
ถ่ายวิดีโอแล้ว
เออไฟอะไรไฟไปดิ มีเหมือนกันครับพี่ กลัวใส่เข้าไปแล้วมันจะคายไม่ออก ผมก็เลยเอาตัวนี้ลองจิ้มแทน จิ้มไปจิ้มมาไอ้ยางดำๆนี่ไปติดตรงหัวหัวเครื่องครับพี่เดี๋ยวนี้ เอาไปเอามาหลุดติดอยู่ในหัวเครื่องเนี่ยต้องได้หาวิธีเอาออกก่อนครับพี่ <laughs>
จากเคสนี้นะครับสอนให้เรารู้ว่าถ้าเจอปัญหาเยอะๆ
ขึ้นหลายรหัสมากเลยนะครับ
อย่าเพิ่งตกใจอย่าเพิ่งงงปัญหาเนี้ยอาจจะเป็นปัญหาหลอกก็ได้
หน้าที่สอง
จากเคสนี้ครับ ผมเจอมา vespa เคสหนึ่งสิบเอ็ดปัญหาแล้วก็เคสนี้สิบเจ็ดปัญหาของคุณ ที่ส่งมานะครับซึ่งจะทำให้เราแบบรู้รหัสปัญหาเอ้ยเยอะมากแล้วเราจะหลงเพราะฉะนั้นถ้าเจอหลานเยอะๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Honda Vespa หรือย่ออื่นก็แล้วแต่อย่าเพิ่งตกใจกับรหัสปัญหาครับ
ตกต่ำรถมันเครื่อง
อาจจะมีปัญหาเดียวในนั้นหรืออาจจะทั้งหมดที่ให้ดูไม่ใช่ปัญหาก็ได้ อาจจะเป็นแค่ปัญหาหลอกทุกทั้งหมดหรือหลอกเกือบทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเจอปัญหาเยอะๆครับลบก่อน
ครับ อันนี้เป็นก้านวัดน้ำมันเครื่องนะครับ
ลบรหัสปัญหาไปเลยแล้วก็ดูว่ามีรหัสไหนกลาง แต่เคสนี้ครับ
อันนี้
สอนให้รู้ว่ารหัสปัญหาที่โชว์ทั้งหมดสิบเจ็ดปัญหาไม่ใช่ปัญหาจริงๆครับ
ไม่มีน้ำมันเครื่องนะครับ แห้ง เดี๋ยวผมจะลองวัดน้ำมันเครื่องให้ดูนะครับผม
ปัญหาจริงๆอยู่ที่ตรงนี้ครับน้ำมันเครื่องแห้ง ซึ่งเป็นเรื่องของ mechanic ไม่ใช่ระบบหัวฉีด
ไม่มี
เพราะฉะนั้น
เลยนะครับผม
เป็นเคสตัวอย่างว่าถ้าเป็นระบบหัวฉีดมีปัญหารถ
ไม่แตะ ปลายก้านเลยนะ สันนิษฐานว่า
ระบบหัวฉีดอย่าเพิ่งโทษหัวฉีดครับ
เครื่อง
ให้เช็ค
น้ำมันเครื่องอาจจะแห้งนะครับพี่
ตาม step ตามขั้นตอน นะครับรถสตาร์ทไม่ติดไล่มาตามขั้นตอนครับอย่าเพิ่งไปโทษรถ
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมลองลองดูก่อนแป๊บหนึ่งนะครับผมลองเช็คกับบางอันก่อนนะเดี๋ยว
หัวฉีด นะครับ เพราะหัวฉีดอาจจะไม่ใช่ปัญหาปัญหาจริงๆเรื่องของ mechanic ก็ได้ เจอกันสำหรับคลิปต่อไปขอบคุณสำหรับเจ้าของเคสครับปัญหานี้ครับคุณยิ้มเป้ย